สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬา เย้ สำหรับ อี พี ที่สองนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของด้านสมนัยและมุมที่สมนัยกันนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการเขียนบทพิสูจน์ความเท่ากันทุกประการนั่นเอง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊ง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 เพื่อรอรับบทเรียนก่อนใครเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปของครูมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเพลงหน่อยเนอะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักสองคำนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Go สำหรับด้านที่สมนัยนะคะ ด้านที่สมนัยหมายถึง ด้านที่มีความยาวเท่ากันนั่นเอง เออ ถ้ามีด้านสองด้านเนี่ย ความยาวเท่ากันเราจะเรียกทันทีว่าเป็นด้านที่สมนัย ส่วนมุมที่สมนัยก็หมายถึงมุมที่มีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ อ่า ง่ายมากเลยนะ ถ้าหนูมีด้านสองด้านยาวเท่ากันจะเรียกทันทีว่าด้านสมนัยกัน หรือถ้าหนูมีมุมสองมุมที่มีขนาดเท่ากัน หนูจะเรียกทันทีว่าเป็นมุมที่สมนัยกัน ถ้าพร้อมแล้วเราจะเอาสองคำเนี้ยไปลองทำโจทย์กันดีกว่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณครูมีสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ จะได้อะไรเอ่ย อ่า จากทริคของคุณครูนะคะ ครูมีทริคมาให้ ทริค ทริคนั่นคือลำดับการเรียกชื่อจะบ่งชี้ถึงด้านที่สมนัยกัน อ่า ลำดับการเรียกชื่อเป็นยังไงนะคะ หนูดูโจทย์ ลำดับการเรียกชื่อ A B C A จะอยู่ตำแหน่งหนึ่ง B ตำแหน่งสอง C ตำแหน่งสาม จะบ่งชี้ด้านที่สมนัยกันก็คือ P Q R P ตำแหน่งหนึ่ง อ่า ตำแหน่งหนึ่งของ P กับตำแหน่งหนึ่งของ A มันจะสมนัยกัน ตำแหน่งสองของ Q กับตำแหน่งสองของ B จะสมนัยกัน และตำแหน่งสามของ R กับตำแหน่งสามของ C จะสมนัยกัน ดังนั้นหนูจะได้ทันทีว่าด้านที่สมนัยกันด้านแรกนะคะ ใช้ลำดับการเรียกชื่อก็ได้ หรือจะดูจากรูปก็ได้ นั่นก็คือด้าน เอ บี สมนัยกับด้าน พี คิว นั่นเอง อ่า หรือเราจะเขียนว่าความยาวด้าน เอ บี มีขนาดเท่ากับความยาวด้านของ พี คิว ก็ได้ค่ะ ด้านคู่ที่สองที่สมนัยกันนั่นก็คือ บี ซี สมนัยกับด้าน คิว อาร์ นั่นเอง เป็นไงคะ ลำดับเรียกชื่อ B กับ C ตำแหน่งสอง ตำแหน่งสาม กับ Q กับ R ตำแหน่งสอง กับตำแหน่งสาม ในชื่อใช่ไหมคะ เราจะได้ทันทีว่าด้าน บี ซี มีความยาวเท่ากับด้าน คิว อาร์ และด้านที่สมนัยกันคู่สุดท้ายนั่นก็คือ ซี เอ สมนัยกับด้าน อาร์ พี นะคะ ก็คือตำแหน่งสามกับตำแหน่งหนึ่ง สมนัยกับตำแหน่งสามกับตำแหน่งหนึ่งของอีกหนึ่งรูปนะคะ เราก็จะได้ทันทีว่าด้าน ซี เอ มีความยาวเท่ากับด้าน อาร์ พี อ่า เห็นไหมคะว่าทริคของครูลำดับการเรียกชื่อจะบ่งชี้ด้านที่สมนัยกันง่ายมาก หนูไม่จำเป็นต้องดูรูป หนูดูแค่ตำแหน่งบนชื่อก็ได้ ถัดมานะคะ นอกจากนั้นลำดับการเรียกชื่อก็ยังบ่งชี้มุมที่สมนัยกัน อันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ตำแหน่งหนึ่งจะสมนัยกับตำแหน่งหนึ่งมาเลย มุมคู่แรกที่สมนัยกันนั่นก็คือ มุม A กับมุม P สมนัยกันอ่าตำแหน่งหนึ่งทั้งคู่เราจะได้ทันทีว่าขนาดของมุม A มีขนาดเท่ากับเอ่อขนาดของมุม P นะคะ ตำแหน่งไอ้ตำแหน่งต่อมาที่บ่งชี้ถึงมุมสมนัยกันนั่นก็คือ มุม B สมนัยกับมุม Q นะคะ จะได้ทันทีว่าขนาดของมุม B มีขนาดเท่ากับมุม Q และมุมคู่สุดท้ายที่สมนัยกันนั่นก็คือตำแหน่งที่สามนะคะ ก็คือมุม C จะสมนัยกับมุม R ค่ะ จะได้ทันทีว่ามุม C มีขนาดเท่ากับมุม R นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ทริคการใช้ลำดับการเรียกชื่อเนี่ยบ่งชี้ทั้งด้านที่สมนัยกัน แล้วก็มุมที่สมนัยกันไม่ยากเลยเนาะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ จะได้ออกมาเป็นสมบัติที่เรียกว่าความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมค่ะอ่าเป็นยังไง ก็คือเขากล่าวไว้ว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมสองรูปแชวบที่เท่ากันทุกประการเลย จะได้ทันทีว่าจะมีด้านคู่ที่สมนัยและมุมคู่ที่สมนัยมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่อ่าซึ่งด้านสมนัยกับมุมสมนัยเราเรียนผ่านไปแล้วเนอะซึ่งมันจะได้ออกมาเป็นสมบัติของความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมสามข้อ ข้อแรกนะคะก็คือมุมที่สมนัยกันจะมีขนาดเท่ากันทั้งหมดสามคู่เลยอ่าอย่างที่เราลองทำแบบฝึกหัดไปข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เท่ากันจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะคะ สามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้จะมีพื้นที่เท่ากันเนื่องจากด้านแต่ละด้านมันมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปสำหรับ อี พี นี้นะคะครูมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆในการทบทวนของหนูนะ ใช้ทริคของครูที่ใช้ลำดับการเรียกชื่อมาบอกด้านที่สมนัยและมุมที่สมนัยสำหรับข้อนี้กันเลยดีกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี เอส อาร์ ซึ่งหนูจะเห็นรูปอยู่ด้านซ้ายนะคะ ก็คือ พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมบนกับ พี เอส อาร์ เป็นสามเหลี่ยมล่าง มันเหมือนเป็นไง พลิกตลบลงมาเนาะอือ ซึ่งเราจะใช้ทริคเดิมนะคะ ก็คือลำดับการเรียกชื่อบ่งชี้มุมที่สมนัยกันก่อน ดังนั้นมุมคู่แรกที่มันจะสมนัยกันก็คือตำแหน่งที่หนึ่งอ่า เห็นตัว P กับตัว P ไหม P ซ้ายมือกับ P ขวามือของชื่อนะคะ ซึ่งมันตรงกับรูปก็คือ นี้เลยมุม P นะคะ ของสามเหลี่ยมบนและสามเหลี่ยมล่าง จะสมนัยกัน ซึ่ง P มาจาก P แรกก็คือ พี คิว อาร์ P ที่สองก็คือ พี เอส อาร์ นะคะ มุมคู่ถัดมาก็คือมุม Q กับมุม S จะสมนัยกัน และมุมสุดท้ายก็คือมุม R ซึ่งมาจากสามเหลี่ยมบนและสามเหลี่ยมล่างก็จะสมนัยกันนะคะ อ่ะ ถ้าใครได้แล้วมาลองทำแบบฝึกหัดห้าข้อ จิ๊บจิ๊บเล็กๆน้อยๆกับครูกันดีกว่า ข้อแรกนะคะ จุด Q สมนัยกับจุดจุดจุดอ่า ใช้ทริคในการดูชื่อจากข้างบนเลย จุด Q จะสมนัยกับจุดอะไรคะ เก่งมากจุด S นั่นเองเห็นไหมตำแหน่งของชื่อมันบ่งชี้ทั้งด้านที่สมนัยและมุมที่สมนัย ข้อที่สองนะคะ ด้าน พี คิว จะสมนัยกับ จุดจุดจุดอ่ะใช้ชื่อก็ได้ พี คิว จะสมนัยกับด้าน พี เอส นั่นเองค่ะอ่ะหรือใครจะดูจากรูปก็ได้นะคะ ถัดมาด้าน คิว อาร์ สมนัยกับด้านอะไรคะ คิว อาร์ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ด้าน เอส อาร์ นั่นเองค่ะ เก่งมาก ข้อที่สี่นะคะ มุม อาร์ พี คิว จะสมนัยกับจุดจุดจุดอ่ะค่อยๆไล่นะคะ เรามาไล่มุม อาร์ พี คิว กันก่อน เริ่มจาก R ไป P อ่ะลูกศรหมายเลขหนึ่งและจาก P ไป Q ลูกศรหมายเลขสองจะได้เป็นมุม อาร์ พี คิว ของสามเหลี่ยมบน ดังนั้นสามเหลี่ยมล่างจะไล่ทิศทางเดียวกับลูกศรหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองกันเลยนะคะ เริ่มจาก R ไป P ก่อนหมายเลขหนึ่ง เขียนมุมไว้เลยนะ แล้วก็หมายเลขสองคือจาก P ไป S นั่นเองค่ะ ซึ่งหนูจะได้ทันทีว่ามุม อาร์ พี คิว สมนัยกับมุม อาร์ พี เอส นั่นเอง ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ มุม พี คิว อาร์ สมนัยกับอะไร เราเริ่มไล่ P ไป Q และ Q ไป R ของรูปบน รูปล่างเริ่มไล่เหมือนกันจาก P ไป S และ S ไป R นะคะ ตามทิศทางของหมายเลขสอง ซึ่งจะมีหมายเลขตรงกับสามเหลี่ยมข้างบนเลยเนาะ เราจะได้ทันทีว่ามุม พี คิว อาร์ สมนัยกับมุม พี เอส อาร์ นั่นเองค่ะ จะใช้รูปก็ได้หรือจะดูตำแหน่งของการเรียกชื่อบนโจทย์ก็ได้นะคะ ทำได้เหมือนกันเลย หมดไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี ที่สอง ของคำว่าด้านที่สมนัยและมุมที่สมนัย และอย่าลืมติดตามใน อี พี ที่สามนะคะ เริ่มเข้มข้นแล้ว เราเข้ามาสู่กลางเรื่องกันแล้วนะ คือการพิสูจน์แบบด้านมุมด้านเป็นความสัมพันธ์แรกของความเท่ากันทุกประการนะคะ และพบกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ด้านมุมด้านรออยู่นะ บ๊ายบาย